รถ Bajaj Cutie ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยานยนต์ขนาดเล็กที่สร้างความประทับใจในกลุ่มรถยนต์ราคาประหยัดในอินเดียอย่างชัดเจน โดยมาพร้อมกับความผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความคุ้มค่า ความสะดวกสบายและดีไซน์ที่น่ารักทันสมัยรถรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้ใช้งานในเมืองโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดเล็กนักเรียนหรือพนักงานออฟฟิศด้วยความต้องการของสังคมเมืองที่เพิ่มขึ้น ทั้งในด้านของพื้นที่การจราจรที่แออัด ค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการรักษาสิ่งแวดล้อมรถรุ่นนี้จึงกลายเป็นคำตอบที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ดีไซน์ภายนอกของ Bajaj Cutie สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นด้วยรูปลักษณ์ที่โค้งมนและขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับการขับขี่ในตรอกซอกซอยหรือถนนแคบของเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร หรือเชียงใหม่ด้านหน้ารถมีไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมกันชน และมือจับประตูแบบฝังตัวที่ให้ความรู้สึกทันสมัย ไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกตารางนิ้ว ด้านสมรรถนะรถ Bajaj Cutie ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด ศูนย์จุดหก ลิตรที่เน้นประหยัดน้ำมันเป็นหลัก โดยสามารถทำอัตราการประหยัดได้สูงถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ยังมีรุ่นพลังงานไฟฟ้า อี วี ที่สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานประจำวันในเมือง ทั้งสองรุ่นมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำ จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายในระยะยาว ภายในห้องโดยสาร Bajaj Cutie มีการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ลงตัว สามารถรองรับผู้โดยสารได้ สี่ คนแบบพอดีตัวเบาะนั่งถูกจัดวางอย่างมีระเบียบ ทำให้มีพื้นที่วางขาและศีรษะมากกว่าที่คาดไว้สำหรับรถขนาดเล็ก แผงหน้าปัดมีหน้าจอดิจิทัลและระบบสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay การตกแต่งภายในด้วยโทนสีทูโทนและผ้าบุนุ่มเพิ่มความรู้สึกอบอุ่นและเป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน ในด้านความปลอดภัย Bajaj ไม่มองข้ามแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก โดยติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี เซนเซอร์ถอยหลัง และโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรงตามมาตรฐานความปลอดภัยพื้นฐาน อีกทั้งตำแหน่งเบาะนั่งที่ค่อนข้างสูงยังช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นถนนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างของ Cutie ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับการขับขี่ในเมือง โดยสามารถซับแรงสะเทือนจากหลุมบ่อหรือลูกระนาดได้อย่างดี แม้ว่าจะเป็นรถเล็กแต่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงในระดับที่น่าประทับใจ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักเบา ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายโดยเฉพาะในช่วงการเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลนในสภาพจราจรติดขัด จุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้คือ ราคา Bajaj Cutie มีราคาจำหน่ายที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะกับผู้เริ่มต้นมีรถคันแรก ผู้ที่เปลี่ยนจากจักรยานยนต์มาเป็นรถยนต์ หรือผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวกในการเดินทางระยะสั้น Bajaj ยังมีเครือข่ายบริการหลังการขายที่ครอบคลุมในอินเดีย และหากมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในอนาคต ก็อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม รุ่นพลังงานไฟฟ้าของ Cutie ถือเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ได้ดีในยุคที่หลายคนเริ่มหันมาใส่ใจการลดมลพิษทางอากาศ ทั้งค่าไฟฟ้าในการชาร์จที่ถูกกว่าน้ำมัน และการปล่อยมลพิษที่เป็นศูนย์ทำให้ Cutie อี วี กลายเป็นตัวเลือกที่ทั้งประหยัดและรักโลกในคันเดียว สรุปได้ว่า Bajaj Cutie ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่รถเล็กธรรมดาแต่มันคือ เพื่อนร่วมทางคนใหม่ ของคนเมืองที่ให้ทั้งความคุ้มค่าความสะดวกความน่ารัก และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกด้านของชีวิตคนเมือง Cutie คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ